อิดานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ ปัญจสัทธิสังวัชรุตตระ ปัญจสตาธิกานิ โดยสังวัชระสหัสสานิปวัตตมานานิ ปัจจุปันนกาลวเสนะ ภักขุนะมาสัสสะ ดุติยังดินัง วารวเสนะปนะ พุทธวาโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานา ศาสนายุกาลกนนาสัลลเขตับบา สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ เป็นไปอยู่ 2565 พรรษา ปัจจุบันสมัย มีนาคมมาศ สุรทินที่สอง พุทธวาน พระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เจ้านั้น มีในอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ อิโตปรังสกัจจังธัมโมโสตโป เบื้องหน้าแต่นี้ พึงตั้งสมนาหารจิต สดับธรรมภาสิทดังจะได้แสดงต่อไปโดยเคารพเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สันโตสมยตังอิสีติ บัดนี้จักแสดงศาสนธรรม ธรรมะคือคำสั่งสอนของสมเด็จพระบรมศาสดา เพื่อให้สำเร็จประโยชน์แห่งการฟังธรรม ตามสมควรแก่วันธรรมสวนะ คือวันเป็นที่ฟังธรรมอันเวียนมาถึงเข้า จักแสดงพระพุทธคุณบทหนึ่ง ที่ท่านนับถือว่าเป็นหัวใจของพระพุทธเจ้า ตามบทพระบาลีที่ยกขึ้นว่า สั้นโตสมยตังอิสิ พระพุทธเจ้าเป็นอิสีหรือ ฤาษี คือผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ แสวงหาพระโพธิญาณ เป็นผู้สงบแล้วยิ่งกว่าผู้สงบทั้งหลาย ดังนี้ คำว่าอิสิ หรือ ฤาษี ที่แปลว่าผู้แสวงหา เป็นคำเรียกผู้ที่ออกอยู่ป่า ปฏิบัติตนเป็นผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ตามลัทธินิยมที่มีมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาล และฤาษี ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่นี้ ก็ปรากฏว่าได้ปฏิบัติทางสมาธิ จนได้บรรลุสมาธิ ที่เป็นอัปปนาสมาธิ สมาธิอย่างแนบแน่นเข้าขั้นรูปฌานและอรูปฌานก็มีอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาล แม้ในสมัยพุทธกาล หรือก่อนพุทธกาลไม่มาก ก็มีท่านอาลารดาบส และท่านอุทกดาบส ซึ่งพระพุทธเจ้า เมื่อทรงเป็นพระโพธิสัตว์ ก่อนจะได้ตรัสรู้ ได้เสด็จออกทรงผนวชด้วยพระองค์เอง ทรงแสวงหาโมกขธรรม ธรรมะเป็นเครื่องหลุดพ้น ในชั้นแรก ก็ได้ทรงเข้าศึกษาในสำนักของท่านดาบสทั้งสอง จนทรงปฏิบัติได้เสมอท่านอาจารย์ ที่ปรากฏว่าท่านอาจารย์นั้น ได้บรรลุถึงฌานสมาบัติชั้นสูง แต่ก็ทรงเห็นว่ายังไม่ใช่โมกขธรรม ธรรมะเป็นเครื่องหลุดพ้น เพราะฌานสมาบัตินั้น ก็ทำให้ได้ไปเกิดในภูมิภพของรูปภพ อรูปภพ ซึ่งยังเป็นภพชาติ และเมื่อยังมีภพชาติ ก็ยังต้องมีชรามีมรณะ เพราะฉะนั้น ผู้ไปเกิดเป็นพรหม จะเป็นรูปภพหรือ อรูปภพก็ตาม แม้จะมีอายุยืนนาน ก็ยังต้องจุติคือเคลื่อนลงมา หรือตายจุติจากพรหมโลกมาเกิดในภูมิภพนั้นๆเป็นไปตามกรรม เพราะฉะนั้น จึงยังไม่ใช่เป็นทางแห่งโมกขธรรม ธรรมะเป็นเครื่องหลีกพ้นจากทุกข์ จึงได้เสด็จหลีกออกมาทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาทรมานกายให้ลำบากต่างๆและก็ทรงยังเห็นว่า ยังไม่ทำให้ได้โมกขธรรม ธรรมะเป็นเครื่องหลุดพ้น จึงได้ทรงเลิกการทรมานกายให้ลำบากนั้นมาแสวงหาทางอื่นต่อไป ท่านแสดงว่าได้ทรงระลึก ได้ถึงอานาปานสติสมาธิ คือสมาธิที่ปฏิบัติด้วยการทำสติระลึกถึงลมหายใจเข้าออก ซึ่งทรงได้ด้วยพระองค์เอง เมื่อครั้งทรงเป็นพระกุมารเล็กๆได้ตามเสด็จพระราชบิดาไปในพระราชพิธีแรกนาขวัญ ในขณะที่พระราชบิดาทรงประกอบพระราชพิธีแรกนาขวัญนั้น พระราชกุมาร ประทับพักอยู่ที่ใต้ร่มไม้ ก็ได้ทรงกำหนดลมหายใจเข้าออกของพระองค์เอง ก็ทรงได้สมาธิในขณะนั้น แต่สมาธิที่ทรงได้ นั้นก็เสื่อมไป ทรงระลึกได้เช่นนี้จึงทรงคิดว่า ทางสมาธินั้น จะเป็นทางให้บรรลุถึงโมกขธรรม ธรรมะคือความหลุดพ้นได้ เพราะฉะนั้น จึงทรงเริ่มจับทำสมาธิที่ท่านแสดงว่าทรงทำอานาปานสติ สติกำหนดลมหายใจเข้าออก จึงได้สมาธิที่เป็นอุปจาระ คือเฉียดเฉียด และเป็นอัปปนาคือแนบแน่น ต่อจากนั้น ก็ได้ทรงน้อมจิตที่เป็นสมาธินั้นไปเพื่อรู้คือ ไม่ทรงติดอยู่แค่สมาธิ ทรงน้อมจิตที่เป็นสมาธินั้น ไปเพื่อรู้อันเป็นทางปัญญา เพราะฉะนั้น จึงได้ทรงจับเข้าทางที่ถูก อันเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ข้อปฏิบัติอันเป็นหนทางกลาง ไม่ข้องแวะด้วยกามสุขัลลิกานุโยค คือประกอบตนด้วยความสุขสดชื่นในกาม และไม่ประกอบด้วยอัตตกิลมัฏฐานุโยค ประกอบตนด้วยการทรมานตนให้ลำบาก ทางที่ทรงพบนี้อยู่ระหว่างกลางของทางทั้งสองนั้น ไม่ข้องแวะด้วยทางทั้งสองนั้น ทรงปฏิบัติสำรวมกายวาจาใจให้สงบเรียบร้อยเป็นอันดีมาโดยลำดับแล้ว ข้อนี้จึงเป็นศีล เพราะฉะนั้น เมื่อทรงจับทำสมาธิด้วยทรงกำหนดลมหายใจเข้าออก ก็ทรงได้อุปจารสมาธิ สมาธิที่ใกล้จะสงบแน่วแน่ และทรงได้อัปปนาสมาธิ สมาธิที่แนบแน่นแน่วแน่ ก็ทรงน้อมจิตที่เป็นสมาธินี้ไปเพื่อปัญญา คือเพื่อรู้ ก็ทรงได้พระญาณปัญญาอย่างรู้ไปโดยลำดับ ดังที่ท่านแสดงไว้โดยย่อว่า ญาณทั้งสาม คือ ทรงได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณอันได้ด้วยสติที่ระลึกชาติหนหลังได้ ในปฐมยามแห่งราตรีของคืนที่ตรัสรู้นั้น ต่อจากนั้นทรงได้จุตูปปาตญาณ ญาณที่หยั่งรู้จุติคือความเคลื่อน อุบัติคือความเข้าถึงชาติภพนั้นๆว่าเป็นไปตามกรรมหรือการที่กระทำเป็นบุญบ้างเป็นบาปบ้างหรือเป็นกุศลบ้างอกุศลบ้าง กรรมที่เป็นบุญเป็นกุศล ก็ทำให้ได้ชาติภพที่ดีมีความสุข กรรมที่เป็นบาปเป็นอกุศล ก็ให้ชาติภพที่ชั่วมีความทุกข์ ต่อจากนั้นก็ทรงได้อาสวัคยญาณ ญาณเป็นเหตุสิ้นอาสวะคือกิเลสที่นอนจมหมักหมมจิตตสันดานที่ท่านยกขึ้นแสดงไว้สามข้อ คือ กามาสวะอาสวะคือกาม ภวาสวะ อาสวะคือภพ อวิชชาสวะ อาสวะคืออวิชชา อาสวะคือกิเลสที่นอนจมหมักหมมดองจิตตสันดานทั้งหมดก็สิ้นไป กิเลสทั้งปวงก็สิ้นไป กิเลสทั้งปวงนั้น แม้จะมีชื่อเรียกอย่างอื่นเช่น เรียกว่า วีติกมกิเลส กิเลสที่เป็นเหตุล่วงละเมิดอันเป็นกิเลสอย่างหยาบ ปริยุทธานกิเลสกิเลสที่กลุ่มรุมจิตใจ เป็นกิเลสจำพวกนิวรณ์ ที่บังเกิดขึ้นกลุ่มรุมจิตใจ หรือ อนุสัยกิเลส กิเลสที่นอนเนื่องจิตสันดานหรือที่เรียกว่าอาสวะกิเลสดังที่ได้แสดงมาแล้วก็สิ้นไปหมด แม้ที่เรียกว่าตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากของใจ ที่ตรัสว่าเป็นทุกขสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ในอริยสัจ ก็นับรวมในกิเลสเหล่านั้น เป็นกิเลสกองเดียวกันทั้งหมดก็สิ้นไปหมด เมื่อทรงดับกิเลสได้หมดก็ทรงดับความทุกข์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นจึงทรงเป็นผู้พ้นแล้ว ทรงบรรลุโมกขธรรม ธรรมะเป็นเครื่องหลุดพ้นแล้ว ทรงพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าทรงบรรลุนิพพานดับกิเลสและกองทุกข์ และก็มีเรียกว่าสอุปานิเสสนิพพาน ดับกิเลสและกองทุกข์ที่ยังมีขันธ์ห้าเหลืออยู่ คือยังทรงมีชีวิตอยู่ พระพุทธเจ้าก็ทรงใช้ขันธ์ห้า ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่โลก อันเรียกว่าโลกัตถจริยา ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่พระญาติ อันเรียกว่าญาตัตถจริยา ทรงบำเพ็ญประโยชน์โดยฐานเป็นพระพุทธเจ้า อันเรียกว่าพุทธจริยา ทรงตั้งพระพุทธศาสนาและพุทธบริษัทขึ้นในโลก ได้เสด็จทรงบำเพ็ญประโยชน์ดังกล่าวนี้ อยู่ตลอดเวลาถึง 45 ปี จึงเสด็จดับขันธปรินิพพาน อันเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพาน นิพพานที่ดับขันธ์อันเป็นวิบากที่ยังเหลืออยู่ ไม่มีขันธ์อันเป็นวิบากที่ยังเหลืออยู่ ไม่ทรงเกิดอีก เพราะสิ้นกิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดแล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อไม่เกิดอีก ก็ไม่ต้องแก่ ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องตาย ไม่ต้องเป็นทุกข์อื่นๆ มีโสกะปริเทวะเป็นต้น จึงทรงสิ้นทุกข์ด้วยประการทั้งปวง ในขณะที่ยังทรงดำรงพระชนชีพอยู่นั้น แม้จะทรงดับกิเลสได้หมดแล้ว ทรงบรรลุธรรมะทั้งหมดแล้ว ทรงสมบูรณ์ทุกอย่าง ตั้งแต่ศีลมา อินทรียสังวร โภชเนมัตตัญญุตา ความรู้ประมาณในโภชนะ ทรงสมบูรณ์ด้วยประทับอยู่ในเสนาสนะที่สงบ สงัดมีป่าเป็นต้น ทรงสมบูรณ์ด้วยสมาธิ ทั้งในขั้นรูปฌานและอรูปฌาน ทรงสมบูรณ์ด้วยอนิมิตตเจโตสมาธิ สมาธิที่ไม่มีนิมิตคือเครื่องกำหนด ทรงสมบูรณ์ด้วยวิมุตติ ความหลุดพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งสิ้น แต่ว่ายังทรงมีพระกายคืออายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะมีชีวิตเป็นปัจจัยยังเหลืออยู่ จึงชื่อว่ายังต้องมีกังวลอยู่ เพราะการดำรงชีวิต การเลี้ยงชีวิต แต่เพื่อบำเพ็ญประโยชน์แก่โลก ด้วยพระปัญญาคุณ พระวิสุทธิคุณ พระกรุณาคุณ จนกระทั่งทรงดับขันธปรินิพพาน สิ้นทุกข์ที่เกิดจากวิบากขันธ์ด้วยประการทั้งปวง เพราะไม่ทรงเกิดอีก จึงทรงสิ้นทุกข์ด้วยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้น คำว่าอิสีหรือ ฤาษีนี้ แม้จะใช้เป็นชื่อของฤาษีชีไพรมาเก่าก่อน แต่ก็มาใช้ในพระพุทธศาสนาด้วย มีคำเรียกพระพุทธเจ้าด้วยว่า ฤาษีหรือมเหสี ที่แปลว่าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเป็นผู้สงบแล้วที่เรียกว่าสันโต ผู้สงบแล้ว หรือสันตะ หรือสัตตบุรุษ ผู้สงบแล้วซึ่งเป็นยอดผู้สงบ เพราะทรงสงบกิเลสและกองทุกข์ด้วยประการทั้งปวง กิเลสนั้น ก็อาจจะยกขึ้นกล่าวบางหมวดเป็นตัวอย่างเช่น ทรงสงบราคะ โทสะ โมหะ ราคะ คือความติดใจยินดีในกามคุณารมณ์ต่างๆ โทสะ คือความโกรธแค้นขัดเคืองในบุคคล และสิ่งที่ไม่รักใคร่ปรารถนาพอใจ จึงทำให้โกรธแค้นขัดเคือง โมหะ คือความหลง เพราะไม่รู้สัจจะความจริง ทรงสงบด้วยประการทั้งปวง ในอริยสัจนั้น ยกตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากขึ้นแสดง อันได้แก่ ตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ที่นำให้ได้ชาติภพใหม่ เป็นไปกับนันทิ ความเพลิน ราคะ ความติดใจยินดี อภินันท์ รื่นเริงยินดียิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น ในอารมณ์นั้นๆ ในกามตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก ไปในกาม ทั้งที่เป็นกิเลสกาม กิเลสเป็นเหตุให้ใคร่ ทั้งที่เป็นวัตถุกาม วัตถุที่ทำให้ใคร่ ภวตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยากไปในภพชาติ ความเป็นนั่นเป็นนี่นั้นๆ หรือเกิดเป็นนั่นเป็นนี่นั้นๆ วิภวตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยากไปในภพชาติ ให้ภพชาติที่ไม่น่าปรารถนาพอใจ สิ้นไปหมดไป ที่เรียกว่าเป็นความดิ้นรนทะยานอยากไปในความไม่เป็นนั่นไม่เป็นนี่ ที่ไม่รักใคร่ไม่ปรารถนา ไม่พอใจ ตลอดถึงในภพชาติทั้งปวง แต่เป็นไปในทางความเห็นว่าขาดสูญ ตัณหาทั้งปวง ดับไปหมด พร้อมทั้งกิเลสทั้งปวง ไม่มีในจิตของพระองค์ จิตของพระองค์จึงเป็นจิตที่เป็นพุทธะ คือรู้เท่าทันอารมณ์ทั้งหมด ไม่มีสังโยชน์คือความผูกพันติดอยู่ในอารมณ์คือเรื่องทั้งปวง ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่โลกด้วยพระมหากรุณา มุ่งช่วยให้ชาวโลกพ้นจากทุกข์ต่างๆตามพระองค์ ด้วยทรงแสดงธรรมะสั่งสอนเป็นพระพุทธศาสนาที่เราทั้งหลายนับถือปฏิบัติกันอยู่ตราบเท่าทุกวันนี้ บังเกิดขึ้นจาก พระกรุณาคุณ พระวิสุทธิคุณ และพระปัญญาคุณของพระองค์ เพราะฉะนั้น เราทั้งหลาย จึงได้สวดนำกันอยู่ทุกวันว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อะระหะโต ผู้จำแนกแจกธรรมสั่งสอนประชุมชน อันแสดงถึงพระกรุณาคุณ อะระหะโต พระอรหันต์ผู้ไกลกิเลส อันแสดงถึงพระวิสุทธิคุณ สัมมาสัมพุทธัสสะ ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ อันแสดงถึงพระปัญญาคุณ เพราะฉะนั้น บทนะโมที่เราทั้งหลายสวดกันอยู่นี้ จึงเป็นบทที่นอบน้อมพระพุทธเจ้า ผู้สมบูรณ์ด้วยพระกรุณาคุณ พระวิสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ และบทสวดของเราที่สวดกันหลังทำวัดเช้าว่า พุทโธสุดสุดโธกรุณามหันนโว แม้บทนี้ พุทโธผู้ตรัสรู้ก็แสดงถึงพระปัญญาคุณ สุสุทโธบริสุทธิ์ดีแล้ว ก็แสดงถึงพระวิสุทธิคุณ กรุณามหันนโว มีพระกรุณาดังห้วงทะเลหลวง ก็แสดงถึงพระกรุณาคุณ เพราะฉะนั้น บทนี้จึงเป็นบทที่ควรจะจำไว้ และก็สวดได้ทั้งเช้าและก่อนนอนได้ด้วยก็ยิ่งดี นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธสุสุทโธกรุณามหันนโว เป็นอันได้สวดสรรเสริญพระพุทธเจ้า ในพระคุณทั้งสาม อย่างได้อย่างครบ ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระองค์เป็นผู้ที่สงบแล้วจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งหลาย ความสงบจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งหลาย จึงเป็นหัวใจของพระพุทธเจ้าประการหนึ่ง ดังที่มีบทพระพุทธสุภาษิตที่แสดงไว้ว่า สั้นโตสมยตังอิสิ พระพุทธเจ้าทรงเป็นอิสีหรือฤาษี ผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ ผู้สงบแล้วยิ่งกว่าผู้สงบทั้งหลาย ดังนี้ มีอธิบายดังแสดงมาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ
พระใหม่เปิดหน้า 85 ครับ หนังสือ หันทะมะยังเทวตานีนัง